สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่าน วันนี้เราก็พามาดูแปลงนาจากวันนั้นนะครับ เป็นนาที่รอน้ำฝนนะครับ ก็อย่างที่ท่านหลายๆคนพูดนั่นแหละครับว่า ถ้าเราไม่มีน้ำเราไม่มีน้ำฝนเนี่ย เราควรทำอะไรได้บ้าง ผมก็ตอบตรงนี้เลยนะครับ ว่าเราก็ต้องรอน้ำฝนนะครับ รอฝนตก ถ้าฝนไม่ตกเราก็ต้องรอต่อไปนะครับ ลักษณะวันนี้ที่เราจะมาคุยก็คือลักษณะการฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ อย่างตรงที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือแปลงนาดอนนะครับ นาที่เราไม่สามารถขังน้ำนะครับ หรือว่ากักน้ำให้ท่วมได้นะครับ ลักษณะลูกหญ้าก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับ หรือว่าบางจุดก็อาจจะเยอะกว่านี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นแปลงนาที่เช่าเขานะครับ แปลงนี้ก็ทั้งหมดเก้าไร่นะครับ เก้าไร่ก็ลักษณะข้าวก็ขึ้นมาแทบจะเต็มพื้นหมดแล้วนะครับ ก็มีตรงนี้แหละนะครับ ที่มันเกิดปัญหาหรือว่าก้อนขี้ไถมันใหญ่ไปนะครับ ทำให้ลักษณะข้าวเนี่ยอาจจะขึ้นไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ดินดอนดินปวกก็มักจะมีปัญหาเรื่องเหลืองนะครับ แจ้เป็นเรื่องปกติของดินในสภาพการปั่นแห้งนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็พามาดูลักษณะข้าวแล้วก็ลักษณะที่ว่าถ้าท่านไหนมีฝนดีหรือว่าฝนตกน้ำอาจจะเฉาะแฉะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกแถบดูนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ หลังจากสภาวะที่ฝนมันไม่ตกเลยเหมือนกันนะครับ บ้านผมมันก็แล้งนะครับ ลักษณะข้าวก็โดนฝนแต่หลังจากมันโดนฝนแล้วมันก็ทิ้งช่วงนะครับ ทิ้งช่วงไป ตอนนี้ทิ้งช่วงไปจะเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ทิ้งช่วงไปจะเดือนหนึ่ง ลักษณะดินก็ตรงไหนที่มันเก็บน้ำอยู่มันก็อาจจะชื้นบ้างนะครับ ตรงไหนที่มันเก็บน้ำไม่อยู่มันก็อาจจะไม่ไม่เปียกนะครับ แล้วก็ออกจะดันๆนะครับ ลักษณะข้าวก็อยู่ในค่อนข้างจะไอ้ตรงไหนที่ดินมีความชื้นหรือว่าหน้าดินเยอะมันก็ฟู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพามาทุกท่านมาสังเกตหญ้านะครับ อันนี้ก็คือลักษณะข้าวเนาะ ข้าวก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือลักษณะหญ้านะครับ หญ้าพวกใบกว้างที่โดนพวกหมาแดงนะครับ หรือว่าช้างแดงอะไรพวกต่างๆเนี่ย ที่พวกท่านเห็นฟู่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ฟู่ๆขึ้นมาเนี่ย คือพวกเบี้ยพวกหญ้าที่หมาแดงฆ่าตายได้หมดนะครับ ก็คือลักษณะที่เห็นขึ้นมาเนี่ยคือหญ้านะครับ ไอ้ส่วนข้าวก็ส่วนข้าวนะครับ เราก็ดูแลตามลักษณะนะครับ หลังจากที่เราคุมคุมแห้งไปนะครับ ก็คือใช้ออกซาไดอะซอนคุมแห้งไป เสร็จแล้วมันก็ต้องเริ่มจะมีหญ้าหลุดนะครับ เหมือนฤทธิ์ยาเนี่ยมันเริ่มเจือจางนะครับ หรือเบาบางลง ฤทธิ์ยาเจือจางลงปุ๊บ ลักษณะหญ้าก็จะเริ่มขึ้น ส่วนใหญ่จะขึ้นเป็นพวกเบี้ยก่อนนะครับ เบี้ยจะขึ้นก่อนแล้วก็แห้วหมู ส่วนหญ้าตระกูลใบแคบเนี่ยยังนะครับยังก็ตอนนี้เราก็ คอยดูลักษณะ หญ้าไปก่อนนะครับแล้วก็ลักษณะข้าวนะครับ ข้าวก็จะขึ้นบางมั่งขึ้นไม่ไม่หนาเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นดินทรายส่วนใหญ่ดินทรายมันมักจะมับนะครับ เดี๋ยวเราก็ ติดตามผลงานนะครับว่ามันจะได้ดีไหมลักษณะหญ้าแบบนี้นี่คือถ้า ท่านไหนที่ฝนดีหรือว่า ได้ฝนนะครับเราก็จะทำการฉีดยาเลยนะครับเพราะว่าเราจะฉีดเพี้ยไฟด้วยลักษณะที่ เกิดอาการหัวงอกอย่างเงี้ยนะครับนี่ลักษณะที่หัวงอกแล้วก็ตายแล้วก็ เขาเรียกว่าออกมา ปลายใบงอกนะครับงอกก็คือขาวนะครับ อันนี้เราก็มาทำคลิปให้ดูนะครับว่านาดอนรอฝนผมก็มีนะครับแต่ยังเหลืออีกสองแปลงยังไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะครับเรามาถ่ายแปลงนี้ให้ดูก่อน นะครับ ถ้าตรงไหนที่ หญ้าไม่ขึ้นไม่อะไรเนี่ยมันก็จะสวยนะครับตรงไหนที่หญ้าขึ้นก็ มันก็จะดูรกๆหน่อยนะครับ แต่ก็มีคนมาถามผมว่า ถ้า เรามี มีน้ำอ๋อถ้ามีน้ำสามารถฉีดยาได้เลยนะครับส่วนถ้าท่านไหนที่ไม่ได้มีน้ำนะครับก็คือว่าฝนตกดินชื้นแบบนี้นะครับนี่ ถ้ามั่นใจว่าฝนตกดินชื้นหรือว่ามั่นใจว่าฝนจะไม่ทิ้งช่วงเช่น อยู่ดีๆฝนมันหายไป สักอาทิตย์หนึ่งหรือว่าหายไปสักเจ็ดวันสิบวันเนี่ย แล้วดินยังมีความชื้นหรือว่าดินออกจะแห้งๆประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย แล้วเราฉีดยาเนี่ยเราสามารถฉีดยาฆ่าหญ้าได้เลยนะครับไม่มีปัญหา ยาฆ่าหญ้าก็อย่างที่บอกนะครับมีแกน X บีทไพริแบกนะครับแล้วก็ หมาแดงนะครับ ก็หมาแดงจะใช้อยู่แค่อย่างสิบไร่เราจะใช้อยู่แค่สี่ร้อยกรัมนะครับไม่เกินนั้น ส่วนบีทไพริแบกเราจะใช้อยู่สองร้อยกรัมนะครับแกน X เราก็จะใช้อยู่ทั้งหมด แปดร้อยซีซีนะครับหรือหรือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพันซีซีหรือหนึ่งลิตรนะครับ ก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้แล้วข้าวก็จะไม่ได้ตายนะครับ แล้วเราก็จะใส่ไทอะมิท็อกแซมไปด้วยนะครับ ก็ลักษณะก็ตามภาพนะครับเนี่ยไอ้ข้าวที่ปลายใบมันงอกๆเหลืองๆเนี่ยอันนี้คือไทอะมิท็อกแซมนะครับ ก็คือเพี้ยไฟที่ผมอยากให้พวกท่านฉีดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ผมบอกนะครับว่าหว่านข้าวหว่านให้มันหนาไว้ครับ ผมหว่านไร่ละสามถังเนี่ย ท่านดูลักษณะการขึ้นของข้าวเห็นไหมครับมันจะหนา ตรงไหนที่เราหว่านพังมือบางไปหรือว่าตรงไหนที่ขี้ไถมันก้อนใหญ่ขี้ไถมันใหญ่หรือว่าก้อนใหญ่เนี่ย ตอนเราหว่านบางไปเนี่ยตอนเราปั่นกบหรือเราคาดกบเนี่ยขี้ไถมันหมกเข้าไปลึกทำให้เม็ดข้าวจมลึกขึ้นไปเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยงอกไม่ค่อยขึ้น ปีหน้าถ้าท่านไหนยังติดตามคลิปผมอยู่เนี่ย ก็แนะนำนะครับว่าหว่านแห้งบนนาดอนหรือหว่านแห้งรอน้ำฝนแบบผมเนี่ย ก็ควรจะหว่านให้มันหนาไว้นะครับอันนี้ผมหว่านไร่ละสามถังนะครับถึงสามถังครึ่งนะครับก็คือ สามสิบห้าโลนะครับต่อไร่ ขนาดสามสิบห้าโลยังดูเหมือนบางเลยนะครับ ไอ้ตรงไหนที่เราหว่านหนาแล้วก็ตรงไหนที่ขี้ไถมันสวยขี้ไถมันร่วนมันก็จะสวยประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเรายังไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับเพราะเราต้องรอฝนตกให้พรมดินอีกหน่อยเดี๋ยวเราค่อยฉีดนะครับเพราะว่าข้าวยังเล็กอยู่ ข้าวยังไม่โตยังเป็นลูกอ่อนอยู่นะครับถ้าไปฉีดช่วงนี้ข้าวอาจจะตายได้โดยเฉพาะช่วงที่ฝนมันแล้งมาเป็นเดือนแล้วอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกแปลงหนึ่งอีกแถบหนึ่งนะครับว่า ลักษณะข้าวอีกแถบหนึ่งเนี่ยเราสามารถฉีดยาฆ่าหญ้าได้แล้วนะครับ ก็มาต่อกันอีกแปลงนะครับแปลงนี้ก็ทั้งหมดสิบไร่นะครับดูลักษณะข้าวที่หลังจากข้าวเขาเดินรากได้มันก็จะแตกกอดีนะครับ ส่วนแปลงนี้เราก็ทำการฉีดยาฆ่าหญ้าได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดินแห้งแบบนี้นะครับถ้าต้นข้าวท่านแบบนี้เนาะเกินคืบ ก็คือสามารถเอามือเราเนี่ยวัดคืบได้เลยนะครับนี่เดินเอามือเราวัดคืบอย่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้า ยอดเขาเรียกว่าช่วง เขาเรียกสะดือข้าวเนี่ยสามารถเลยคืบไปแล้วเนี่ยสะดือข้าวเลยคืบมือเราไปแล้วเนี่ยเราสามารถ ฉีดยาฆ่าหญ้าได้เลยนะครับก็คือใบเนี่ยมันหนึ่งคืบต้นหนึ่งคืบเนี่ยสามารถ ฉีดยาได้เลยนะครับเป็นยาฆ่าหญ้าผสมกับเพี้ยไฟนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูลักษณะที่หลังจากเราคุมแห้งแล้วเราก็ทิ้งไว้จะสองสามเดือนแล้วนะครับข้าวก็เพิ่งจะมาได้อยู่แค่ระดับเนี้ยนะครับ วันนี้เราก็มาพูดคุยกันว่า หญ้าแบบนี้เราใช้ยาพวกแกน X บีทไพริแบกเนี่ยมันสามารถทำให้หญ้าเหล่านี้ลงได้ยุบได้นะครับก็คือว่า เราทำให้หญ้ามันอานเฉยๆนะครับเราไม่ได้ทำให้ หญ้ามันตายนะครับนี่นะครับลักษณะข้าวประมาณนี้เนาะนี่ประมาณนี้นะครับนี่ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้คืบหนึ่งเนาะคืบหนึ่งใบก็จะคืบหนึ่ง ลักษณะข้าวแบบนี้ก็คือ ข้าวนาดอนนะครับข้าวที่ หลังจาก ที่มันเดินต้นได้เขาเรียกว่าเดินต้นเดินเดินต้นเดินกอได้มันก็จะ มีลักษณะ ฟู่นะครับใบก็จะงามลักษณะนาดอนแบบนี้มันจะมีข้อได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่ง เราไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยครับ เราไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยในช่วงแรกเลยแม้แต่เม็ดเดียว ข้าวก็จะเดินกอ แล้วก็แตกกาบแตกกอเองโดยอัตโนมัติ แต่ส่วนข้าวที่แช่น้ำอย่างนี้นะครับข้าวที่แช่น้ำแบบนี้มันจะไม่เดินกอมันจะกลายเป็นข้าวที่ ไม่ค่อยสมประกอบ ทำไมนาดอนเมื่อน้ำขังเนี่ยข้าวถึงไม่ดี สู้กับพวกแห้งๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็เพราะว่า ยิ่งน้ำขัง หน้าดินยิ่งแน่นนะครับยิ่งน้ำขังหน้าดินยิ่งแข็งนะครับนี่นะครับ หญ้าลักษณะอย่างนี้นะครับถ้านาท่านไหนที่บอกว่ามีหญ้าลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นซิ่ง นี่นะครับหญ้าดอกสีชมพู หญ้าดอกสีชมพูแบบนี้หญ้าดอกสีเขียวอย่างนี้หรือว่าซิ่ง อันนี้ไม่ต้องตกใจเลยครับ เดี๋ยวมันถึงเวลาของเขา เรามีหน้าที่แค่รักษาต้นข้าวแบบนี้ไว้นะครับรักษาต้นข้าวแบบนี้ไว้เนาะ ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นหญ้าเหล่านี้มันเยอะแค่ไหนก็ตาม ขอให้พวกท่านดูแลต้นข้าวรักษาต้นข้าว ไว้ให้มันได้ต้นข้าวเท่าเดิมแล้วก็ต้นข้าวไม่ได้ถูกหญ้าเหล่านี้ฆ่า แล้วเดี๋ยวมันถึงเวลาระยะหนึ่งปุ๊บ หญ้าที่พวกท่านเห็นอยู่ตรงเมื่อกี้เนี้ยนะครับแบบเนี้ย เดี๋ยวมันก็จะเริ่มตายยุบไปเองเพราะว่ามันจะโดน ข้าวเนี่ยคุมเพราะว่าหญ้าพวกนี้มันสู้ข้าวไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าข้าวจะคุมได้นะครับแต่ตอนนี้มันแล้งนะครับก็คือฝนไม่ตก แต่ถ้าฝนตกมาสักเฮือกหนึ่งหรือว่าดินมีความชื้นหรือว่าดินเฉาะแฉะชื้นๆเหมือนเหมือนเหมือนรูปตรงเนี้ยเฉาะแฉะเนี้ย ก็ฉีดยาได้เลยหรือว่าต้นข้าวได้ในสิ่งที่เราต้องการแล้วก็คือลักษณะต้นได้แล้วผ่านแล้วเราก็ ทำการฉีดยาได้เลยนะครับ ก็ยาบีทพาลิแบกกับแกนเอ็กเนี่ยมันจะฆ่าไอ้พวกหญ้าเหล่านี้ได้นะครับ หญ้าเดือยหญ้าดอกขาว หญ้าข้าวนกสีเขียวหญ้าข้าวนกสีชมพูนะครับ ส่วนหมาแดงส่วนอะไรพวกนี้มันก็จะไปฆ่าพวกกก พวกใบกว้างนะครับต่างๆ ก็อาจจะทำให้ข้าวเราดูดีสะอาดขึ้นนะครับ ก็ การทำนาดอนแบบนี้ความได้เปรียบของการทำนาดอนแบบนี้คือหนึ่งแมลงไม่มีนะครับไม่มีแน่นอนเรื่องแมลงเพราะว่า หนอนแมลงมันจะมีปัจจัยคือน้ำนะครับถึงใบจะเฟื้ออย่างนี้ข้าวก็จะไม่ค่อยมีโรคมีแมลงแน่นอนเพราะว่าดินมันแห้ง ข้าวเติบโตแข็งแรงแต่กอดี มีความชื้นที่สวยงามนะครับถึงเพี้ยมาลงมันก็ไม่ดูดหรอกครับเพราะว่ามันเจาะไม่เข้าเข็มมันนะครับ สู้ไอ้นาน้ำที่เราไปใส่ปุ๋ยไม่ได้ แล้วก็ลักษณะข้าวแบบนี้ก็ เราจะใส่ปุ๋ยรับท้องเพียงครั้งเดียวนะครับแล้วก็ใส่รับปุ๋ยรับท้องในช่วงที่ ฝนเนี่ย เขาตกนะครับตกแบบดินชื้นดินชุ่มหรือพูดง่ายๆว่าช่วงพายุเข้า สามสี่ วันหรือว่าฝนตกแสๆเช่นวันนี้ตกพรุ่งนี้ตกบะลืนก็ตกอยู่หรือว่าไม่ตกก็หว่านได้เลยครับ ปุ๋ยก็ใช้สูตรแบบที่ผมหว่านนะครับก็หมดเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณสองลูกแค่นั้นนะครับก็คือสิบไร่ใช้สองลูกนะครับ หรือห้าไร่ลูกเดียวอย่างเงี้ยครับแต่ให้เราผสมเสร็จนะครับ ก็เลือกสูตรตามใจชอบที่ทุกท่านอยากจะได้นะครับอยากจะหว่านเพราะว่าผมก็ นำแนวทางนะครับในสิ่งที่ผมรักผมชอบในการทำนานะครับผมจะพูดอย่างนี้ดีกว่าว่า มันเป็นแนวทางที่ผมรักผมชอบนะครับเป็นแนวทางการทำนาที่ ผมรู้สึกว่าผมอยากให้แล้วผมทำแล้วผมรู้สึกชอบรัก ผมถึงได้ทำคลิปเหล่านี้ให้พวกท่าน เหมือนเรา บางทีผมก็ชอบนะครับหลังจากเราได้ย้อน ไปดูคลิปเก่าๆที่เราได้สอนพวกท่านเนี่ยบางทีผมก็ขำกับตัวเองนะครับว่า เราพูดอะไรไปในตอนนั้นกลับมาคิดในตอนนี้มันก็บางทีมันก็เออดีเหมือนกันนะครับการได้แชร์ความรู้ในสิ่งที่เราชอบเรารักแล้วเราหามาได้ก็ให้พวกท่านนำเอาไปใช้ได้ทันทีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น แนวทางการทำแห้งนาดอนแบบที่พวกท่านเห็นอยู่ตรงนี้ นะครับนาที่เราไม่จำเป็นต้องมีน้ำ นาที่เราเป็นนาดอนรอแต่น้ำฝน ข้าวมันก็เติบโตสวยงามตาม ดินอินทรีย์วัตถุในดินไม่จำเป็นต้องฉีดอะไร แต่นาดอนทุกที่ที่เป็นนาดอนขอร้องนะครับหลังจากหว่านเสร็จ ให้ฉีดออกซาไดอะซอนนะครับ คุมแห้งไว้ แล้วก็รอฝน หลังจากฝนตกดีดินชื้นแล้วเผอิญว่ามีหญ้าขึ้นก็ฉีดเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับบวกกับเพี้ยไฟด้วยไม่งั้นลักษณะข้าวเนี่ย มันก็จะทยอยตายแบบนี้นะครับเนี่ย นะครับทยอยตายแบบนี้อันนี้คือลักษณะ เพี้ยไฟปวกนะครับเนี่ย พวกแมงกะชอนพวก แมลงที่อยู่ใต้ดินอ่ะมันกินนะครับ นี่แหละครับอันนี้ก็คือต้นเหตุที่ว่าดินทรายมันทำยากก็เพราะอย่างนี้แหละครับ แต่เราก็แชร์ประสบการณ์ การเรียนรู้นะครับว่านาลกลกลกจ๋าเนี่ยกับ เราทำให้มันมาได้ถึงขนาดนี้ก็ คราวนี้ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วนะครับว่าฝนเนี่ยมันจะตกให้เราหรือเปล่า ถ้ามันตก ข้าวก็อาจจะเป็นไอเดียเป็นแนวทางให้พวกท่านติดตามแล้วก็เอาไปลองปฏิบัติใช้นะครับ ส่วนท่านไหนที่พูดกับผมว่า ก็เองมีน้ำผมก็ไม่ได้มีน้ำนะครับบ้านผมก็แล้งเหมือนกันเนี่ยท่านก็ดูลักษณะดินดิ นะครับมันก็แล้งเหมือนกันแหละ แต่ เราใช้การทำแบบเดือนสิงหาครับก็คือ ประมาณก่อนสิงหาสักสิบวันยี่สิบวันเนี่ยเราจะทำอย่างนี้นะครับเราจะทำตอนที่ว่า เราทำตามฝนฝนตกฝนตกถึงเราถึงทำนะครับเราจะไม่ได้ทำแล้วรอฝนถ้าทำรอฝนมันผุตายหมดนะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็กดติดตามให้ผมนะครับขอบคุณมากจริงๆไปก่อนนะครับขอบคุณครับ